ไม่ได้เทพนรสิงห์พันแปดไม่มีวันตายหัวแม่เข้าชีวิตหนีร้อนแรงหนีมันจะหนีมาไปหัวเรือเสมอเสมอกันแม่โขงนาวาจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันเพราะว่าตอนนี้สมันเกินเสมอกันแต่ดูอีกทีเฮ้ยโผล่กระจายโผล่กระจายมารู้สึกว่า
ด้วย เทพนรสิงห์แปดสองตัวนี่พยักร้ายไม่มีวันตาย หรือเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า never die
ถ้าภาษาชาวบ้านคนโบราณเขาจะบอกว่าแมวเก้าชีวิต
ถูก
ตายไม่เป็นไอ้ไอ้ลำเนี้ย
อยู่มาตั้งแต่ก็บอก
พอพ่อจะ
รุ่นลูกรุ่นหลาน
พ่อเริ่มชราแต่หัวใจมาลูกต่อเลย
เมื่อก่อนเขามีสโลแกนว่าป๋าชริตผู้ชุบชีวิตให้เทพนรสิงห์ ไปดูได้ออก
ออก
มาแล้ว
มา ไอ้คู่นี้ไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างผายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดผายไปมองไปแต่ด้วยความไร้กาจชะกาจชะกันของพี่พายเรือทั้งคู่ฝันกันไม่เลี้ยงเลยเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือเทพนรสิงห์แปดแปดพยักร้ายไม่มีวันตายเดี๋ยววันใดพยักร้ายไม่มีวันตายเดี๋ยววันใดแมวเก้าชีวิตสจวิจังโผล่ไปหรือว่าป่าชนิดเทพโผล่ไปป่าชนิดบอกว่าสู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยโคนไผ่ลินเอาเรือตาหวานมาสู้เอาเรือตาหวานมาสู้ดูสิว่าเรือไม่ธรรมดาแม่โขเอกนาวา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 ไอ้หนุ่มมันเมาตามทันหรือไม่ทัน
ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันแม่โขงเอกนาวาจะทันหรือไม่ทันไม่เกมบารมีศักดิ์ศรีของเทพนรสิงห์แปดแปดพยักร้ายไม่เหมือนตายจากสลับบุรีเสาให้เสาเฮ้ยเบอร์ชุดนี้จะทำได้หรือไม่ได้เทพนรสิงห์แปดแปดไม่มีวันตายหัวแม่เข้าชีวิตหนีร้อนแรงหนีมันจะหนีมาไปหัวเรือเสมอเสมอกันแม่โขงนาวาจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันเพราะว่าตอนนี้สมันเกินเสมอกันแต่ดูอีกทีเฮ้ยโผล่กระจายโผล่กระจายมารู้สึกว่าเทพนรสิงห์แปดแปดเริ่มขยับไปผายเริ่มขยับไปผายผายหนีไปแล้วติดตามมาด้วยติดตามมาด้วยฝั่งอนุนไม่ใช่ใครที่ไหนผมมาในนามแม่โขงเองนะวะดูสิว่าจะเป็นอย่างไร
ออกแล้ววะโอ้โหช็อตไปแล้วทุ่นสุดท้ายแม่โขงเอกนาวาแผ่วลงแผ่วลงเพราะว่ามันห่างซะเหลือเกินเข้าสี่ห้ากระทงและระยะทางก็เหลืออีกประมาณสิบสองเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรในกอไผ่ครับเรือที่มีแปดสองตัวก็หนีเข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือเทพนรสิงห์แปดแปด ล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะ เทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะ